เรื่องเล่าจากอาโป ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ นางแมวผี การขี่ซาเล้ง หาเศษสิ่งเหลือใช้ไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่า ท่านว่า ผู้ประกอบอาชีพนี้ต้องขยันเดินทาง หูต้องดีได้ยินเสียงคนร้องเรียกให้แวะซื้อสิ่งเหลือใช้ สายตาต้องฉับไว มองเห็นขุมทรัพย์ในถังขยะ รายได้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับดวงเป็นสำคัญ วันใดดวงดีเจอขุมทรัพย์ตลอดเส้นทาง ก็ล่ำซำมีเงินตุงกระเป๋า แต่ถ้าตรงข้ามกับสิ่งที่กล่าว จะน่าซีดเสียวเพราะกระเป๋าแห้ง ยามโพล้เพล้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินของวันหนึ่ง นายถมซาเล้งวัยสี่สิบเศษอ่อนเพลียและละเหี่ยใจ เมื่อบนรถมีเพียงขวดเบียร์สิบกว่าขวดอันเป็นขุมทองราคาถูก ขายได้เงินไม่กี่สตางค์ แต่นายถมเชื่อว่าคนดีผีคุ้ม คนอย่างเขาถือศีลห้าข้อครบถ้วน ยากจนเพียงใดก็ตักบาตรทำบุญอยู่เป็นนิจ ดวงคงไม่จู่ทุกวันเป็นแน่ ตอนนี้เขากำลังปั่นซาเล้งกลับบ้าน ไม่แน่ว่าระหว่างทาง อาจพบเจอขุมทองในถังขยะ พอให้เขารู้สึกอุ่นใจได้บ้าง ขณะซาเล้ง แล่นผ่านหมู่บ้านจัดสรรร้างแห่งหนึ่ง สายตาอันฉับไวของเขาก็เหลือบเห็น ชายร่างผอมสูง ยืนกวักมือเรียกอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้าน เขาโฉบซาเล้งเข้าไปหาทันที ถึงแม้ชายคนนั้นจะอยู่ในชุดกันปอน แต่นายถมวัดคุณค่าของมนุษย์ที่ขุมทรัพย์เหลือใช้ ไม่สนเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม บุรุษผอมสูงในชุดดำ เดินนำหน้าไปยังป่าละเมาะในเขตหมู่บ้าน ซึ่งรกร้างจนวัชพืชขึ้นงอกงาม ริมป่าละเมาะมีลังไม้สี่เหลี่ยม ความกว้างยาวเท่ากับรูปร่างของคนเรานี่แหละ มีฝาปิดสนิทเรียบร้อย มองปราดแรกคล้ายโลงศพเสียนี่กระไร บุรุษชุดดำหยุดยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเอ่ยปากถาม ถ้าจ้างให้บรรทุกสิ่งนี้ไปส่งท้ายหมู่บ้าน คิดค่าเหนื่อยยังไงดีล่ะ
เออเท่าที่เห็นดูเหมือนจะเป็นโลงศพนี่คุณ ซาเล้งของผมรับซื้อของเก่านะครับ ไม่ใช่สัปเหร่อจะได้รับจ้างบรรทุกโลงศพ
นายถม ปฏิเสธทั้งๆที่อยากได้เงินใช้เต็มแก่ ไกลราวๆห้าร้อยเมตร ได้ค่าเมื่อยขาห้าร้อยบาท คุ้มหรือเปล่าล่ะ
อ่ะคุ้มสิครับ
เขาเปลี่ยนใจกลางอากาศ
คิดแล้วตกเมตรละบาท ขี่รถแป๊บเดียวก็ถึง
ถ้าสนช่วยกันยกของขึ้นรถ แล้วไปกันเถอะ พูดไม่พูดเปล่า ชายชุดดำควักแบงค์ใบละห้าร้อยยัดใส่มือนายถม มันมากพอที่จะช่วยให้เขาหายเซ็งเป็นปลิดทิ้ง กวีกวาดช่วยกันหามโลงขึ้นบรรทุกบนซาเล้ง แล้วปั่นเนิบๆตามหลังชายชุดดำไป ไม่เอะใจสักนิดเดียวว่าจะเอาโลงศพไปส่งท้ายหมู่บ้านร้างทำไม ในเมื่อที่นี่ไม่มีใครอยู่นานแล้ว บ้านเป้าหมายอยู่หลังสุดท้าย บัดนี้มันอยู่ในวงล้อมของวัชพืช เช่นต้นสแกและมะเดื่อ มองแทบไม่เห็นชั้นล่าง นายถมลงจากซาเล้งเขม้นมองอย่างสงสัย ลักษณะของมันไม่น่าจะมีใครอยู่อาศัยได้เลย กำลังชะโงกมองดูบ้านหลังนั้นเพลินๆก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อเกิดเสียงโครมครามเหมือนเครื่องบินทิ้งระเบิดลงกลางถนนในหมู่บ้าน เขาหันไปมองต้นเสียงก็พบว่า เป็นชายชุดดำนั่นเอง ถีบลงกระเด็นหล่นจากซาเล้ง จนเกิดเสียงดังสนั่นทำลายความเงียบสงัด แสดงว่าโลงใบนี้แข็งแรงมาก มันไม่บุบสลายแม้แต่น้อยราวกับโลงเหล็กเลี่ยมสแตนเลส ส่วนชายชุดดำผู้มีใบหน้าคล้ายแมวแสยะยิ้มเหมือนนึกขำ ไม่ต้องตกใจ ฉันแค่อยากทำอะไรให้มันดังๆ เป็นการเตือนคุณทวดว่าถึงเวลาไปวัดแล้ว นายถมตกตะลึงกับอารมณ์ขันของชายชุดดำจนอ้าปากหวอ ร้องถามเหมือนไม่เชื่อหูตัวเอง
ญาติผู้ใหญ่ป่วยหนักขนาดนี้ทำไมไม่พาไปหาหมอ ไหนจะพาท่านไปวัดซะงั้น
อย่าเพิ่งซักถาม ช่วยกันหามโลงเข้าไปอวดคุณทวดกันหน่อย ท่านโปรดโลงไม้สัก กว่าจะหาโลงที่ถูกใจมาได้ก็เหนื่อยแทบแย่
มันเหนื่อยตรงไหนคุณ
อ้าว ถ้าย่องไปแบกเอามาจากร้านขายโลง ไกลจากที่นี่ตั้งสิบกิโลเมตร ยังไม่เหนื่อยอีกหรือ ชายชุดดำพูดทีเล่นทีจริง ในถมก็ขี้เกียจจะต่อปากต่อคำ ก้มหน้าก้มตาช่วยกันยกโลงศพเข้าบ้าน นาทีนี้อาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ภายในบ้านที่เป็นตึกสองชั้นค่อนข้างมืด ถูกตัดไฟตั้งแต่หมู่บ้านถูกทิ้งร้าง แต่ก็หาตะเกียงเมื่อจุดส่องสว่างแทนแสงนีออน ในถม วางลงไว้ที่กลางห้องโถงชั้นล่าง ใกล้กับคุณทวดซึ่งนอนอยู่บนเสื่อเก่าขาดตามคำสั่งของชายชุดดำ เท่าที่เขากราดสายตามองไปรอบๆห้อง ไม่เห็นเครื่องเรือนสักชิ้นเดียว จนเขาอดถามไม่ได้
คนแก่ปูนนี้ คุณเอาโลงศพมาวางให้เห็นตรงๆ จะไม่ทำร้ายจิตใจท่านไปหน่อยหรือครับ
พูดอย่างนั้น เพราะคุณทวดผอมแห้งเหมือนไม้เสียบผี สวมเสื้อคอกระเช้ากับผ้าสิ้น นอนแน่นิ่งอยู่บนเสื่อเหมือนศพตายซาก ยังดีที่ไม่ลืมตาขึ้นมองโลงศพ ซึ่งวางอยู่ที่ปลายเท้า แต่ชายชุดดำก็มีคำอธิบาย อ๋อ ไม่ทำร้ายอะไรหรอก คุณทวดของฉัน ปล่อยวางเรื่องความเป็นความตายไปนานแล้ว ทันใดนั่นเองคุณทวดเริ่มลืมตาขึ้นมองไปรอบๆราวกับฟื้นคืนชีพจากความตาย คนอย่างในถมมีจิตใจดีงาม สมเพศเวทนาคนเฒ่าคนแก่ ปราดเข้าไปนั่งยองๆเอาร่างบังลงศพให้พ้นสายตาคุณทวด ยังดีที่ท่านหลับตาลงไปตามเดิม คล้ายแสงจากตะเกียงทำให้ท่านเคลืองในตา แต่ยังมีแรงพูดกับชายชุดดำ
ข้าเผลองีบหลับไปแป๊บเดียว เอ็งพาคนแปลกหน้าที่ไหนมาบ้านของเราวะ ไอ้เงา
ชายชุดดำชื่อไอ้เงาเหมือนชื่อแมวดำ กล่าวตอบอย่างนอบน้อม เขาเป็นคนดีที่ช่วยหอบหิ้วของโปรดมาให้ทวดยังไงล่ะ เพราะตอนนี้หมู่บ้านเรามีปัญหาใหญ่ ชาวบ้านอพยพออกไปหมดแล้ว เราจะดื้อดึงอยู่ทำไม รีบลุกขึ้นไปนอนในโรงดีๆเถอะ
แล้วกัน คนแก่ขนาดนี้ คุณยังจะเคี่ยวเข็ญให้ท่านเข้าโลงได้ยังไงกัน มิเท่ากับแช่งให้ท่านตายเร็วๆอย่างนั้นหรือครับ
ในถมยังไม่รู้อะไร ปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่การเขี่ยวเข็น แต่มันเกี่ยวกับคุณทวดของฉัน ท่านอยากอยู่ที่หมู่บ้านนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่ศาลท่านสั่งให้ย้ายออกไปจนหมดหมู่บ้าน เนื่องจากเจ้าของโครงการชักดาบค่าซื้อที่ดิน ฝ่ายเจ้าของที่ก็อยากได้ที่ดินคืน เผอิญเจ้าของโครงการเอาที่ไปจำนองไว้กับธนาคาร เลยเกิดปัญหาสามฝ่ายอีรุงตุงนางไปหมด ฉันเลยอยากให้คุณทวดเคารพคำสั่งศาล ย้ายออกไปจากที่นี่ก่อน รอให้ศาลสูงชี้ขาดอีกทีมันถึงจะถูกเรื่อง แต่นี่คุณทวดดื้อแพร่ง เป็นตายยังไงก็ไม่ยอมย้ายออกจากบ้าน ความเป็นคนดีทำให้ในถมลืมสนิทว่า เขาเป็นซาเล้งถูกจ้างให้มาที่นี่ ยังเถียงแทนคนแก่เฉดชอด
เรื่องอื่นผมไม่ขอออกความเห็น แต่เรื่องเซ้าซี้ให้คนแก่เข้าโลงผมขอเถอะครับ
เพิ่งเถียงแทนขาดคำ คุณทวดผอมโก่งโก้ ที่นอนแซวเหมือนศพตายซาก ลุกพรวดขึ้นนั่งได้เอง สองขาเหยียดผึงไปทางปลายเท้า ถีบลงกระเด็นไปไกลลิบ ไอ้เหงาหรืออีกในหนึ่งชายชุดดำยิ้มร่าที่เห็นอย่างนั้น ดูนั่นสิ เฮ้อเฮ้อ ทวดของฉัน ถ้าไม่เข้าโลงเอง หน้าไหน ก็ฝืนใจให้แต่กายเข้าโลงไม่ได้หรอก ขณะที่เขายังงงกับสิ่งที่ไอ้เหงาพูด คุณทวดก็เริ่มเอะอะ ตามประสาคนแก่ซึ่งชอบเอาแต่ใจตัวเอง
เฮ้ย ใครจุดตะเกียงไว้ตรงนั้นวะ ข้าบอกแล้วว่าไม่ชอบแสงที่มันสว่างจ้า ก็ยังเสือกจุดตะเกียงขัดใจ หรืออยากลองดีกับนางแมวก็ว่ามา ถ้าไม่อินตีนอย่าเรียกข้าว่านางแมวก็แล้วกัน
ซุ้มเสียงของทวดแมวแหลมเล็กเสียดแก้วหูเหมือนแมวจริงๆขู่ฟ่อๆจนในถมขมวดคิ้วอย่างแปลกใจ
อ้าวไอ้เงา มืดค่ำแล้ว อาหารจานโปรดของข้าอยู่ไหนล่ะ ยังไม่รีบไปหามาอีกหรือวะ
ชายชุดดำนามไอ้เหงา ท่าทางยำเกรงทวดแมวมาก รีบปรับความเข้าใจอย่างอ่อนโยน ก็ว่าจะรีบไปหามาให้ แต่ทวดอายุขนาดนี้ ถ้ากินของสดๆเป็นๆท้องใส่มันจะพังเอาได้นะทวดนะ
ท้องใส่ข้าพังหรือไม่พังก็ไม่นักกระบาลใคร รีบไปหามาให้ข้าเดี๋ยวนี้
งั้นรอแป๊บ ของโปรดของทวดไวเป็นจรวด ต้องใช้เวลาไล่ขวดนานหน่อย คำพูดทั้งหมดที่ได้ยินในถมบอกตัวเองว่ามึนไปหมด แปลไทยเป็นไทยไม่ถูกว่าคนบ้านนี้พูดถึงอะไรกันแน่ แต่เท่าที่เห็นไอ้เหงาวิ่งปลอออกจากห้อง ว่องไวราวกับแมวขโมย คงจะไปหาอาหารโปรดของคุณทวด ที่ว่าไวเป็นจรวด ต้องวิ่งไล่กวดนานมาก เหลือในถมกับคุณทวดอยู่ในห้องโถงตามลำพัง นายถม ก็ไม่รีบขี่ซาเล้งกลับบ้านให้รู้แล้วรู้รอดยังชวนพูดชวนคุยให้คนแก่อารมณ์ดีขึ้น
คุณเหงาไปไม่นาน อีกเดี๋ยวก็คงมา ว่าแต่ว่า ของโปรดที่คุณทวดชอบ มันคืออะไรกันหรือครับ
คนนอกอย่างเอ็งไม่ต้องแซมาถามข้า
คนนอกซะเมื่อไหร่ เพิ่งช่วยกันกับคุณเหงายกโลงที่ทวดโปรดมาถึงบ้านเชียวนะ
คุณทวดลืมตาโพลงหันมามองหน้าในถมเหมือนพอใจ หรือขุ่นเคืองก็เดาไม่ถูก แต่ที่แน่ๆในถมใจหายวาบ เมื่อเห็นชัดๆเดี๋ยวนี้เองว่า กระบอกตาของคุณทวดเป็นรูกวงโบเหมือนโพรงถ้ำ เขาเคยเจอคนตาบอดมานักต่อนัก แต่ไม่มีใครบอดแบบน่ากลัวได้เท่าคุณทวดคนนี้ ขณะที่นายถมสับสนจนทำอะไรไม่ถูก ไอ้เหงาของคุณทวดก็วิ่งกลับเข้ามาพอดี ในมือทั้งสองข้างขยุ่มตัวหนูขนาดยักษ์ที่ชอบอาศัยอยู่ตามท่อระบายน้ำริมถนนข้างละตัว หนูทั้งสองก็กลัวไอ้เหงาจนไม่กล้าดิ้นรน ฝ่ายทวดแมวตาบอดทำให้จมูกดีเป็นพิเศษ ได้กลิ่นหนูยักษ์ก็หัวร่อร่าชอบอกชอบใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า ทำได้ดีมากไอ้เงา จะให้ข้าไปนอนเล่นในโลงศพ มันก็ต้องเอาใจกันหน่อยอย่างนี้สิวะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ยกว่าจะหาไอ้ตัวอ้วนๆขนาดนี้ได้เหนื่อยแทบแย่นะทวด ไอ้เหงาพูดพลาง มือก็ส่งหนูให้ทวดแมวทีละตัว นายถมเห็นเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลถึงขนาดนี้ ก็ยังเซ่อเป็นส้วม ยังหวาดเสียวเกรงหนูยักษ์จะกัดมือคนแก่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเห็นแล้วแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อคุณทวดที่ดูเหมือนคนแก่ไร้พิษสง จู่ๆอ้าปากได้กว้างกว่าคนธรรมดาหลายเท่า คว้าหนูยักษ์ยัดใส่ปากอย่างหน้าตาเฉย เคี้ยวกลมๆอย่างออกรสออกชาติ นายถมยังไม่ทันส่างจากตะลึง หนูสองตัวก็หายวับไปอยู่ในกระเพาะคุณทวดเรียบร้อย หลานคนสนิทที่คุณทวดเรียกว่าไอ้เหงาหัวร่อร่า ที่เห็นคุณทวดเจริญอาหาร เสียงหัวร่อก็แปลกสิ้นดีเหมือนแมวขู่ศัตรูดังฟู่ฟู่ อันที่จริงซาเล้งอย่างในถม ไม่ใช่คนกะโหลกหนาปัญญานิ่ม เขาเริ่มคาดเดาอะไรได้ลางๆแล้ว แต่เพื่อให้สิ่งที่คาดไว้เป็นความจริงเต็มร้อย จะได้ไม่เป็นการเข้าใจคนแก่ผิดๆเขาตัดสินใจ ยึดถือคำพังเพย เชื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อะไรที่มันค้างคาใจอยู่ก็ถามกันตรงๆไปเลย
โทษทีนะครับ ถ้าผมอยากจะรู้อะไรสักหน่อย
เออเอ็งนี่ท่าจะบ้า สงสัยอะไรก็ไม่รีบถาม
ทวดหัวร่องอหงายทั้งๆที่ไม่มีอะไรน่าขำ
เอากันสั้นๆ เหตุที่ชาวบ้านทิ้งถิ่นจนที่นี่เป็นหมู่บ้านร้าง เพราะเขากลัวทวดกันใช่ไหม
ก็เออสิวะ เอ็งไม่รู้จริงๆหรือแกล้งถามกันแน่ เดี๋ยวหักคอเลยนี่
งั้นผมขอถามอีกคำเดียว เอ่อ ทวดกับคุณเหงา เป็นผีใช่ไหม
คำถามสุดท้ายทำเอาทวดขำกลิ้ง ขำจนดิ้นไปดิ้นมา ไอ้เหงาก็พลอยนึกขำ หัวร่อจนน้ำหูน้ำตาไหล ที่สามารถพาคนหน้าโง่มาหลอกหลอนจนถึงบ้านผีได้
งั้นงั้นผมลาละทวด ผมอุตส่าห์เอาลงมาให้ อย่าสั่งคุณเหงาไล่กบผมเลยนะ
เขาขอร้องคุณทวดไม่วิงวอนไอ้เหงาด้วยรู้ว่า ไอ้เหงาอยู่ในโอวาทของคุณทวด ถ้าทวดโอเคซะอย่าง ไอ้เหงาก็ต้องคล้อยตามคุณทวด เห็นได้จากไอ้เหงาหัวร่อสุดเสียง จนมีเสียงดังฟู่ๆถี่กระชั้น เป็นการส่งซิกให้รู้ว่า จะไปไหนก็เชิญไปได้ไม่ต้องกังวล ในถมรีบยกมือสวัสดีอำลาทวดแมว ก่อนจะอาศัยแรงตกใจกระโจนพรวดเดียวออกจากห้องโถง ไปนั่งบนสาเล้ง แล้วปั่นหนีออกจากหมู่บ้านร้างสุดแรงเกิด จนถึงถนนใหญ่ค่อยหายใจได้ทั่วท้อง จากนั้น ลองควักแบงค์ที่ไอ้เหงาจ่ายให้เป็นค่าแรง ปรากฏว่ามันคือเศษกระดาษขนาดเท่าธนบัตรใบละห้าร้อย ทำเอาในถมสะบดลั่นอย่างหัวเสีย แต่ก็นึกชมโชคชะตาตัวเองอยู่ในใจ เพราะการหลุดรอดจากหมู่บ้านผีสิงโดยสะดวก ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆในเวลาต่อมาในถมสืบรู้จนได้ว่า ยายแก่ที่ชื่อแมว เดิมทีเป็นแม่มดหมอผีจอมขมังเวท ตอนกลางคืนจะแปลงร่างเป็นแมวดำ ออกล่าเหยื่อที่เป็นหนูยักษ์ตามท่อระบายน้ำคืนไหนหากินฝืดเคือง จะบุกค้นตู้เย็นของชาวบ้านหาของสดของคาวกิน ใครที่ตื่นขึ้นมาเห็นความสยองจะมีอันเป็นไปทุกราย ประจวบกับเจ้าของหมู่บ้านมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล ชาวบ้านจึงตัดสินใจทิ้งถิ่นอพยพหนี ปล่อยให้หมู่บ้านรกร้างมาตราบเท่าทุกวันนี้